นะครับแต่เสียงปรบมือของท่านนั้นเด็กๆนั้นเอาไปกินซื้อข้าวไม่ได้นะครับตังครับตัง นะครับอย่ามัวนั่งบีบสิวกันอยู่นะครับก็ถ้ามีก็เอามาให้เป็นกำลังใจเด็กๆเพื่อจะได้ไปซื้อสายกีตาร์ตอนนี้เด็กลูกกีตาร์มาสนิมเต็มนิ้วเลยครับนะครับไม้กลองนี่ก็หักไม้มะขวิดกับไม้มะขามมาตีกันหมดแล้วนะครับเห็นใจตอนนี้ปตทนั้นเริ่มหมดงบแล้วนะครับเล่นไปเยอะนะครับตอนนี้เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับยังมีบทเพลงนะครับอีกหลายบทเพลงนะครับที่ท่านชื่นชอบด้วยแล้วก็ไม่ชอบถ้าไม่ชอบก็โปรดนั่งฟังเฉยๆนะครับถ้าชอบก็เสียงปรบมือดังๆแต่ถ้าชอบก็นั่งอยู่ไม่ชอบนั่งอยู่เฉยๆนะครับตอนนี้ท่านจะร่วมกับผลงานเพลงจากน้องฟิล์มตอนนี้นะครับไปผัดหมี่นะครับแจกน้ำท่วมรีบขอตัวกลับมานะครับที่วัดบางมะเสือ นะครับ น้องฟิล์มนะครับตอนนี้เรื่องจะมีปัญหานี่ กับแอนนี่ตอนนี้ก็ไม่ได้โผล่ไปไหนเลยนะครับ ใช่ครับ นะครับรางวัลที่ให้ที่ท่านนั้นให้มาน้องฟิล์มจะไปรักษาสิวบนใบหน้าก่อนนะครับตอนนี้ นอนดึกนะครับตอนนี้น้องฟิล์มนอนดึกขอเสียงปรบมือให้กับน้องฟิล์มเลยครับ
ฝากชีวิตกับเธอครั้งก่อนบั่นทอนฉันทั้งหัวใจ บอกกันแล้วจะมาหาใหม่ แล้วก็ไม่เคย ฝากชีวิตกับดาวไว้มาไม่ได้ดอกเลยฉันไม่เสียใจเลย เพราะคืนนี้ มีดาว
สำหรับทีมงานแดนเซอร์สาวสวย
มันเป็นตะแมนมันเป็นอูอาอา มันเป็นตะแมนมันเป็นอูอาอามันทำให้สูงต้องหอนแต่ที่มันต้องหอน หอนใจมันสั่งใจ
ต่อไปเลยครับอีกหนึ่งผลงานเพลง
ลูกชายคนนี้ก็นี้มันมาแทนชายคนนี้เดี๋ยวนี้มันก็แม่นยังไม่มองเป็นยังเป็นตาสายตากับแรงลงมาตาเบิ่ง ขอตังจากยังอยากเป็นนะแม่แม่ขอตังเอาไว้ลูกเทวดาได้ทุกเตโกทำให้ลูกกันของพันได้ ที่พันได้ เทวดาของแม่เทวดาของแม่
เทวดาของแม่เทวดาของแม่
กำลังแก่ลูกหักลูกแม่
กับสมบัติแท้ลูกหักลูกแม่
เทวดาลูกหักลูกแม่
เทวดาลูกหักลูกแม่
ลูกหักลูกแม่ลูกหักลูก
ลูกหักลูกแม่ลูกหักลูก